กันอยู่นี่ เบิ่งสตีบกับสาวดีเกี่ยวกันเลยเนาะ จึ้งแบบนี้เนาะ ป้าลุงอาเนาะ หลานหนึ่งกะจึ้งให้เบิ่งกันเนาะ เฮากะตอนนี้กะนี่เลย สาวดีกับสตีบเนาะ เกี่ยวอยู่บ่อนเดียวกันนี่เนาะ อันนี้กะ โอ้ เนาะ ลุงหลานหนึ่งกะเนาะ สตีบกับสาวดีกะกำลังลงเกี่ยวเลยผู้ เกี่ยวกับเก็บจบเก็บอยู่เนาะ ตอนนี้กะ <laughs> เนาะ ป้าลุงอาเนาะ ผู้นั่งพักผ่อนกินหมากแตงเด้ผู้ถ่าย <laughs> มาดูหลานหนึ่ง สาวตีบ สาวดีเนาะ กำลังนั่งพักผ่อนฟังเพลงตึ้งๆ ผู้ กัดแข้งเซาเมื่อยเซยเนาะ งัวกะหลานหนึ่งกะจักหน่อยสิได้ไปย้ายแล้วแน่เนาะ หลานหนึ่งกะ วันนี้กะสาวดีกะผู้ <laughs> เนาะ แม่ตู้ผู้ สตีบกะเบิ่งแน่เนาะ พากันเมื่อย ผู้แม่ตู้หลานหนึ่งกะ ผู้สตีบกะ โซ โซ โซหมากแตง โซหมากแตง เนาะ ป้าลุงอาเนาะ ผู้หลานหนึ่งกะ เนาะ ป้าลุงอาเนาะ สตีบถ่ายอายให้ ยามเช้าๆ คือเก่าเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้กะยามไฮ่ยามนาเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้กะเนาะ เฮากะ อันนี้กะเนาะ มาเกี่ยวข้าวซอยหลานหนึ่งไงเด้อเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันเนาะ ตอนนี้กะเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้กะผู้ ตู้หลานหนึ่งกะเกี่ยวอยู่ไกล อันนี้กะสตีบกับสาวดีกะเกี่ยวอยู่บ่อนข้าวมันล้มเนาะ ข้าวกะล้มแฮงแฮงอะดี กราบสบายดีป้าลุงอา ช่องสาวตีบสาวดีสาวลาวคือเก่าเนาะ ป้าลุงอาเนาะ มื้อนี้หลานหนึ่งกะสิพาป้าลุงอามาเบิ่งหลานหนึ่งเกี่ยวข้าวล้มเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ข้าวหลานหนึ่งกะล้มเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้กะเนาะ ยามเช้าๆ เอ้ยเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้กะเนาะ มาเกี่ยวข้าวเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้กะเนาะ หลานหนึ่งกะ นี่เลยเนาะ เฮากะ นี่ผู้คนกะ แม่ตู้กับสตีบกับสาวดีกับลุงหลานหนึ่งเนาะ เนาะ ก็น้าบ่าวเนาะ เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยหลานหนึ่งเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้กะเนาะ ปะ สิแนวใดกะไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ปะ นี่ตอนนี้กะหลานหนึ่งกะกำลังตาย ป้าลุงอาเนาะ เปิดเพลงตึ้งๆ อยู่เนาะ ตอนนี้กะน้ำอิหยังกะมีเบิดเนาะ อันนี้กะเปิดเพลงหลานหนึ่งกะเลยได้เอามาพากย์เนาะ อันนี้กะเนาะ เพื่อบ่ให้มีเสียงรบกวนป้าลุงอาเนาะ ถ้าหลานหนึ่งเว้าเสียงสดกะอาจจะมีเสียงเพลงนี่กะ เสียงอาจจะบ่แฮงกว่าที่หลานหนึ่งพากย์เนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้กะเนาะ กะผู้สตีบกับสาวดีกะลงเกี่ยวเนาะ ตอนนี้กะเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้กะ นี่ ผู้แม่ตู้กับน้าบ่าวกับลุงหลานหนึ่งกะเนาะ สตีบกับสาวดีกะกำลังลงเกี่ยวเลยผู้ เกี่ยวกับเก็บจบเก็บอยู่เนาะ ตอนนี้กะ <laughs> เนาะ ป้าลุงอาเนาะ ยามเช้าๆ คือเก่าเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้กะยามไฮ่ยามนาเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้กะเนาะ เฮากะ อันนี้กะเนาะ มาเกี่ยวข้าวซอยหลานหนึ่งไงเด้อเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้กะหลานหนึ่งกะแต่งตัวแล้วเนาะ อันนี้กะว่าสิลงไปเกี่ยว แต่ต้องถ่ายมาเบิ่งก่อนเนาะ ตอนสิลงไปเกี่ยวเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้กะหลานหนึ่งกะเนาะ เฮากะไป ป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้กะเบิ่งได้หลายเนาะ ผู้สตีบกะสิให้เบิ่งสตีบเกี่ยวคักๆ เนาะ อันนี้กะไป กำลังย่างมานำกันเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ไป นี่ <laughs> คักแฮงเนาะ มื้อนี้กะเนาะ ยามนี้กะเนาะ ป้าลุงอา ลมชื่นใจชื่นใจเนาะ ลมกะเย็นๆ อุ่นๆ เลย เนาะ ตอนนี้ก็เนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็ผู้ ตู้หลานหนึ่งก็เกี่ยวอยู่ไกล อันนี้ก็สตีฟกับสตีก็เกี่ยวอยู่บ่อนข้าวมันล้มเนาะ ข้าวก็ล้มแฮงแฮงอะดีเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็ ไป นี่ โอ้ หลานหนึ่งก็เอาขึ้นลงมาให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะ เฮาก็เนาะ ตอนนี้ก็เนาะ ป้าลุงอา หาหลานหนึ่งก็เนาะ ต้องให้เบิ่งแบบนี้เนาะ นี่กล้องหลานหนึ่งก็อยากสั่นเนาะ ต้องขอโทษขออภัยแฮงเนาะ ถ้าหลานหนึ่งเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยแฮง ถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดเสียงรบกวนป้าลุงอาก็ต้องขอโทษขออภัยแฮงแฮงเนาะ นี่ก็ยามแบบนี้เนาะ หลานหนึ่งถ่ายให้เบิ่งก็ ผู้ข้าวก็เลียนสไลด์กันอยู่นี่ เบิ่งสตีฟกับสดีเกี่ยวกันได้เลยเนาะ จึ้งแบบนี้เนาะ ป้าลุงอาเนาะ หลานหนึ่งก็จึ้งให้เบิ่งกันเนาะ เฮาก็ตอนนี้ก็นี่เลย สดีกับสตีฟเนาะ เกี่ยวอยู่บ่อนเดียวกันเนาะ อันนี้ก็ โอ้ เนาะ ป้าลุงอา หลานหนึ่งก็เนาะ เนาะ ตอนนี้ก็เนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้ผู้เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาอยู่เนาะ นี่ก็ข้าวก็ล้ม เกี่ยวก็ยากเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็เนาะ หลานหนึ่งก็ ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยว หญ้าก็หลายอีก ข้าวก็ล้ม คือตอนคลิปตัวนั่นที่หลานหนึ่งเอาลงตั้งแต่หึงไงเนาะ อาจจะเบิ่งอาจจะอันตรายตัวกว่าตัวนี้บ่ ตัวนี้อันตรายกว่าเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็คลิปกับหลานหนึ่งก็สิถ่ายให้เบิ่งคู่มื้อคู่มื้อเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็มาเบิ่งนำกันเด้อ นี่ สตีฟหลานหนึ่งก็ปะลงเนาะ ตอนนี้ก็ <laughs> เห็นบ่ หญ้าสีเขียวๆ เนาะ สตีฟหลานหนึ่งก็เกี่ยวเนาะ มันล้มก็อยากเอาสิก้มลงยากเนาะ ตอนนี้ก็เนาะ ป้าลุงอา นี่แนมกล้องในโชว์ยิ้มโชว์ยิ้มเหรอ เนาะ ป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้หลานหนึ่งก็ตั้งใจถ่ายตั้งใจเว้าให้ดีเนาะ อันนี้ก็หลานหนึ่งก็ถ่ายเอง แต่หลานหนึ่งก็เอามาพากย์เนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็หลานหนึ่งถ่ายเองเด้ นี่บ่แม่นไผถ่ายเนาะ หลานหนึ่งก็บ่ได้ตั้งกล้องถ่ายเองจากมือเนาะ เนาะ ป้าลุงอาเนาะ เพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะ ป้าลุงอา อันนี้ก็สิได้เห็นแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็เนาะ ป้าลุงอาเนาะ หลานหนึ่งก็พู้นเนาะ เว้าเสียงเพราะๆ ให้ป้าลุงอาฟังก่อนเนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็เนาะ ป้าลุงอาเนาะ หลานหนึ่งก็พู้น สตีฟก็กำลังเกี่ยว เกี่ยวจบเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ตอนนี้ก็เนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็ลุงหลานหนึ่งก็มาซอยเนาะ บ่าวสตีฟ สดีก็ยังมาซอยกันเนาะ ตอนนี้ก็พู้นเนาะ หลานก็สิหันไปเบิ่งแม่ตู้ ผู้แม่ตู้หลานหนึ่งก็เนาะ กำลังเกี่ยวข้าวอยู่เนาะ ปะ สิย่างไปหาแล้วแหละ บัดนี้ป้าไปนำกัน สิเป็นแนวใดก็ย่างไปหาแม่ตู้หลานหนึ่งก่อน กล้องก็สั่นก็ต้องขอโทษขออภัยแฮงๆ เนาะ ขอโทษขออภัยคือเก่าเนาะ หลานหนึ่งก็ผู้ ก็สิฮอดแม่ตู้เนาะ ตอนนี้ก็ เพราะว่ากล้องก็อยากสั่นแฮงก็ดีเนาะ ตอนนี้ก็เนาะ ป้าลุงอาเนาะ ต้องขอโทษขออภัยแฮง อาจจะเฮ็ดกล้องสั่นให้ป้าลุงอาเกินไปเนาะ ป้าลุงอาเนาะ หลานหนึ่งก็เนาะ ป้าลุงอา ตอนนี้ก็เนาะ อันนี้ก็หลานหนึ่งก็เบิ่งได้เลย <laughs> เนาะ ตอนนี้ก็พู้นเนาะ อันนี้ก็ถ่ายเบิ่งคักๆ ก่อนเนาะ นี่ข้าวก็ล้มคักล้มแน่เนาะ ป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็ แม่ตู้หลานหนึ่งก็กำลังเนาะ ตอนนี้กำลังเกี่ยวเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้ก็พู้น คือเกี่ยวคักๆ เนาะ นี่ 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 คดีก็เกี่ยวผู้เดียวเนาะ อยู่พู้น สตีฟก็ไปบ่อนใหม่เนาะ ป้าลุงอา พู้น สตีฟก็อยู่ทางพี้เนาะ นี่นะ อันนี้ก็เบิ่งแม่ตู้เกี่ยวก็ได้เลย ผู้เกี่ยวข้าวล้มเนาะ แม่ตู้ก็ <laughs> เจ็บแอวได้ แม่ตู้หลานหนึ่งเกี่ยวข้าวล้มกันเนาะ ป้าลุงอาเนาะ หลานหนึ่งก็ <laughs> เนาะ ป้าลุงอา เนาะปะเนาะ ตอนนี้กะหลานหนึ่งกะตั้งใจเว้าตั้งใจพากย์แฮง ตอนนี้กะผู้ <laughs> แม่ตู้กะ นี่ระวังเกี่ยวบาดมือได้เนาะ หลานหนึ่งกะผู้ หญ้ากะซี่กะเลอยู่เนาะ หญ้ากะหลาย ข้าวกะเนาะ ถ้าบ่มีหญ้าอาจจะไคแน่อยู่เนาะปะเนาะ อันนี้กะหญ้าเขียว เขียวหลายกว่าข้าวแล้วไปจั่งนี่ปะเลย ข้าวกะแต่ปั้นแล้วเนาะ หลานหนึ่งกะหาแต่ได้เอาคลิปตัวนี้ลงให้ปะอาเบิ่งช่วงแรกๆ เนาะ ข้าวล่มเพิ่นกะเนาะปะอาเนาะ ตอนนี้กะหนึ่งกะหาแต่เกี่ยวข้าวล่มมื้อที่แรกเนาะปะอาเนาะ ไฮ่กะใหญ่เนาะปะอาเนาะ หลานหนึ่งกะ นี่ แม่ตู้กะกำลังเกี่ยวเนาะ ตอนนี้กะกองก้นจะกองเลย <laughs> นี่เบิ่งแม่ตู้ได้มัดใหญ่ๆ เนาะปะอาเนาะ อันนี้กะเนาะปะอาเนาะ หลานหนึ่งกะตั้งใจพากย์ ตั้งใจให้ปะอาได้เบิ่งเนาะ อันนี้กะผู้ ย่างไปย่างมากะมาเห็นข้าวที่มีแบบ มีหญ้าเนาะ ล่มในข้าวกะล่มแฮงอะดีเนาะปะอาเนาะ สิเว้าได้กะเว้าบ่ออกเนาะปะอาเนาะ อันนี้กะเนาะปะอา สิบ่มีเรื่องหยังเว้าให้ฟังเลย นี่เรียนสไลด์ตัวยังบ่ได้ล่มกะเนาะ ตัวล่มหลายกว่าเนาะ ไฮ่กะใหญ่เนาะปะอาเนาะ ข้าวตัวนี้กะเนาะปะอา อันนี้กะ ไปเป็นแนวใดกะ นี่เรียนสไลด์อยู่ข้าวกะผู้เนาะปะอาเนาะ นำแม่ตู้ผู้เนาะ อันนี้กะแม่ตู้หลานหนึ่งกะตั้งใจเฮ็ดแฮงอะดีเนาะ อันนี้อีกผู้ แม่ตู้หลานหนึ่งกะกองก้นสะก้องคือเก่าเนาะปะอาเนาะ อันนี้กะเนาะปะอา นี่น้าบ่าวหลานหนึ่งกะกำลังเกี่ยวเนาะ ตอนนี้กะพู้นเนาะปะอา อันนี้กะเนาะปะอา เฮากะ หลานหนึ่งกะตั้งใจถ่าย ถ่ายแฮงอะดีเนาะ หลานหนึ่งกะสิถ่ายปะอาเบิ่งเรื่อยๆ เนาะ อันนี้กะเนาะ คลิปกะ ตอนนี้กะเนาะปะอา อันนี้กะ นั่นตอนนี้กะเนาะปะอา ผู้น้าบ่าวหลานหนึ่งกะเกี่ยวไวแฮงเนาะ เพิ่นกะเกี่ยวข้าวไวคือพ่อหลานหนึ่งกะเนาะ อันนี้กะเนาะปะอาเนาะ ตอนนี้กะกำลังเกี่ยวคักๆ แน่นปะอาเนาะ เนาะ อันนี้กะผู้แม่ตู้หลานหนึ่งกะ <laughs> สตีบกะสดีเกี่ยวนำกันคือเก่าเนาะ เพื่อแบบว่า เวลาเกี่ยวมันจะได้ง่ายเนาะ อันนี้กะเนาะปะอาเนาะ ตอนนี้กะปูน เป็นแนวใดกะไปเบิ่งนำกันได้เลย ตอนนี้กะเนาะ ยามนี้กะบ่มีหยังให้เบิ่งหลายเนาะปะอาเนาะ อันนี้กะยามกะเป็นยามธรรมชาติเนาะปะอาเนาะ อันนี้กะ โอ้ สดีกะเกี่ยวเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เนาะ ตอนนี้กะ <laughs> กำลังเกี่ยวแบบคักๆ เนาะ ตอนนี้กะ หลานหนึ่งกะบ่มีหยังเว้าหลายๆ เนาะ เพราะข้าวกะ หากะมาเกี่ยวซอยนี่ก็ข้าวล่มนี่อันตรายแล้วเนาะปะอาเนาะ ข้าวล่มกะ เนาะปะอาเนาะ หลานหนึ่งกะ ตอนนี้กะเนาะ ผู้นั่งพักผ่อนกินหมากแตงได้ผู้ถ่าย <laughs> มาดูหลานหนึ่งสะรีบสะดีนะ กำลังนั่งพักผ่อนฟังเพลงตึ้งตึ้ง ผู้กัดแข้งเซาเมื่อยเซ้ยเนาะ งัวกะหลานหนึ่งกะจักหน่อยสิได้ไปย้ายแล้วแน่เนาะ หลานหนึ่งกะ วันนี้กะสะดีกะผู้ <laughs> เนาะ แม่ตู้ผู้ สติกับพวกนี้ <laughs> ให้หลานหนึ่งไปปิดหมากแตงให้เนาะ ตอนนั้นกะ โอ้ ท้องฟ้ามืดๆ เนาะหลานเนาะ อันนี้ ใครที่มันบ่แดดเนาะ เพื่อเฮ็ดงานได้ตามสบายตัวเองเนาะ อันก็ <laughs> นั่งพักผ่อนแบบนี้เมื่อยแฮงเบิ่งนี่ โหเลย <laughs> เนาะ พากันเมื่อย ผู้แม่ตู้หลานหนึ่งกะ ผู้สติกะ โซโซโซหมากแตง โซหมากแตง <laughs> เนาะปะอาเนาะ ผู้หลานหนึ่งกะ <laughs> เนาะป้าลุงอาเนาะ สตีบถ่ายอายให้ตัวนี้ อยู่เลยเนาะป้าลุงอาเนาะ หลานหนึ่งก็สิเป็นแนวใดกันเนาะ มาเบิ่งคลิปนำหลานหนึ่งเรื่อยๆ เด้อเนาะป้าลุงอาเนาะ ผู้ที่อยากเข้ามาเบิ่งหลาย อยากเข้ามาเบิ่งเรื่อยก็อย่าลืมกดเข้ามาช่องสตีบ ช่องสาวดี ช่องสาวลาวกับหลานหนึ่งเนาะป้าลุงอาเนาะ อย่าลืมมาเบิ่งกันเรื่อยๆ เด้อ นี่ ไปเบิ่งกล้องหน้าของหลานหนึ่งกันเลยเนาะ ไป นี่เห็นกล้องหน้าหลานหนึ่งแล้วบ่เนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็ นี่ ถ่ายกล้องหน้าให้เบิ่งเนาะป้าลุงอาเนาะ เพื่อแบบว่าให้ป้าลุงอาได้เบิ่งกล้องหน้าเรื่อยเนาะ อันนี้ก็พู้นกล้องหน้ากันเนาะ เห็นหน้าหลานหนึ่งคักอีก อันนี้ก็เป็นกล้องหน้าคือกัน แต่หลานหนึ่งถ่ายแบบม่วนๆ เด้เนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็เนาะ นี่ <laughs> มืดๆ แจ้งๆ อยู่เนาะ ตอนนี้ก็เนาะป้าลุงอา เฮาก็ ป้าลุงอาเนาะ กินนี่ก็มีเสียงรบกวนป้าลุงอาก็ต้องขอโทษขออภัย เพราะว่ามีเสียงรถมานี่ อันนี้ก็เนาะ ผู้ไปเกี่ยวข้าวนำกันอีก แต่กินนี่ก็ อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็ผู้หลายชั่วโมงเติบเนาะ จักหน่อยก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะ แต่ยังบ่ได้จบเนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็ยังถ่ายให้เบิ่งคือเก่าเนาะเนาะ เพื่อถ่ายหยังให้เบิ่งก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนาะป้าลุงอาเนาะ เพื่อให้ป้าลุงอาได้เบิ่งหลายเทื่อกว่าเก่าเนาะ อันนี้ก็ท้องฟ้าก็แจ้งคือเด่นเนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็ฝนสิตกบ่จักเนาะป้าลุงอาเนาะ ย้านฝนตกอยู่เนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็สตีบว่าฝนสิตกอยู่เนาะ มื้อนี้ก็มันมืดแบบนี้เลย นี่ หลานหนึ่งก็เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามสบายตัวเองเนาะป้าลุงอา หลานหนึ่งก็ว่าสิเป็นแนวใดก็เนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะป้าลุงอาเนาะ ช่องหลานหนึ่งกับช่องสตีบกับช่องสาวดีกับช่องสาวลาวเนาะ มาเบิ่งนำกันเรื่อยๆ เด้อ หลานหนึ่งก็เนาะ อยากให้ป้าลุงอามาเบิ่งเนาะ หลานหนึ่งก็สิได้มีรายได้เนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็มา นี่ ยามข้าวก็เนาะ ข้าวก็วันนี้ก็บ่ได้ล้มเนาะป้าลุงอาเนาะ สิเกี่ยวเนาะ ผู้สวนบักแตงก็อยู่ผู้ เลาะเบิ่งข้าวตัวงามๆ กันเนาะป้าลุงอาเนาะ เหลืองเนาะ ตอนนี้ก็แบบว่าออกตามหลังหมู่เนาะ ออกนำหลังกว่าหมู่เนาะ ตอนนี้ก็พอดีต่ำๆ เนาะ ข้าวก็สูง ตัวต่ำตัวสูงเนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็หลานหนึ่งก็เนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้เลย ข้าวก็ โอ้ เนื้อสาหร่ายก็เลยเนาะป้าลุงอา หลานหนึ่งก็เนาะ สิเป็นแนวใดก็เนาะ อันนี้ก็ใกล้ฮอดสวนหมากแตงแล้วเนาะป้าลุงอาเนาะ ยังได้เบิ่งคลิปหมากแตงหลานคือเก่าเนาะ ผู้หมากแตงตัวนี้ก็มันบ่ค่อยออกปานใดเนาะ เพราะว่ามันก็สิเบิดเลยเนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็เนาะ หมากแตงก็ขายเรื่อย ปิดกินเรื่อยเนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็พู้น นี่สวนตัวนี้เนาะ มีหมากแตงอยู่เนาะ ตอนนี้ก็พู้นเนาะ อันนี้ก็เนาะป้าลุงอา อันนี้ก็พู้น ปิ้นไปคือเก่าเนาะพู้นเนาะ ข้าวก็ยังเป็นคือเก่า สว่างใจคือเก่าเนาะป้าลุงอาเนาะ หลานหนึ่งก็เนาะ ก็แบบว่ามีความสุข มีความเจริญอยู่ในใจเนาะ เกี่ยวข้าวพร้อมผู้กลัวบ่ฮู้ว่าสิเบิดยามใด ข้าวก็เนาะ ข้าวก็ล้มทั้งไฮ่ใหญ่เนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็ <laughs> ยังเหลือตั้งสองสามไฮ่เนาะป้าลุงอา หลานหนึ่งก็เนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเบิดนำกันยามใด มาซอยกันในกว่าเนาะ เนาะป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้ก็หลายชั่วโมง หลายยาม หลายเวียก หลายงานเนาะป้าลุงอาเนาะ อันนี้ก็หลานหนึ่งกันเนาะป้าลุงอา อันนี้ก็ สิเป็นแนวใดก็เนาะ ตอนนี้ก็หลายชั่วโมงเติบแล้ว หลานหนึ่งก็สิได้จบคลิปเท่านี้แล้วเนาะ ตอนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจสาวตีบกับสาวดีกับสาวลาวกับหลานหนึ่งเนาะ ถ้าหลานหนึ่งพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยแฮงๆ เนาะ ถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดมีเสียงรบกวนมาก็ต้องขอโทษขออภัยแฮงๆ เนาะ ถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดกล้องสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยแฮงๆ เนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อ ซอยเกี่ยวข้าวแหน่เนาะ เนาะ หลานหนึ่งกันเนาะ ไป ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่เด้อ บาย